อยู่ไสหนู
เดี๋ยวแม่ทางทาง
อืม โอ้ ได้ไปไต้ใส่ละนี่
โอเค
อันนั้นบ่ได้หลายเพราะอันสีต้น
ลูกพี่ต้นบ่เราถ่ายรูปมาให้ผมเบิ่งอยู่เราไปไต้ใส่
นี่มันทางฝ่ายมันบางมันก็ฝนแห้ง
เอาเมื่อคืนคือเห็นว่าเราไปกับอันเด็กๆทางใดอยู่
แม่ว่าน่ะมันสิแห้ง
ขนาดเอาไอ้ลูกฝนตกๆโทรศัพท์มันอยู่กลางอัน อันหนึ่งแหม ลูกพี่ต้นน่ะเงินเราไว้ย่าน
เอาไปยังว่าเมื่อคืนนี่อันฟ้าอันเหลือมไหมแล้วฟ้าเหลือมปุ๊บแล้วมันเป็นสีแดงไหมโอ้
เออ
บัดนี้คอยถือดาบเสือมุดคายกันแล้วก็แล่นรู้สึกเกิดว่าข่อยมื่นอัน
ว้าคือเร็ว
มื่นใบกล้วยไต่
แค่นี้ว่าซองมันมือมัน
อืม
โทรศัพท์อยู่น่ะ
โอ้ย
โทรศัพท์ข้างหลัง
มันเหลี่ยมแฮงอีหลีเมื่อคืนน่ะ พาอยู่ไสเมื่อคืน
ใส่เสื้อบ่ติดตามใจเจ้าใส่ถือบ่รู้
คือตัวมันก็เบิ่งนี่กระเป๋ากู
บ่
มันมาไฟอิหยังนี่อ๋อนี่ดิปลาแดกเฮาก็ได้
สิเปลี่ยนถังกระแดกออกิเทื่อได้อันนั้น
นี่ด ปลาแดกงามเลยตัวนี้
เออ
นี่ล่ะเจ้าหนึ่งปลาแดกก็ได้
สิได้เปลี่ยนนั่นถังออก
เปิดงาม
เทื่อนั่นสิได้เอาใส่ถังซะดิ
ตัวงามเลยตัวนี้
มัน เบิดถัง
ป
ปีกายบ่ได้
งามงามครับ
ปลา
ซุมนี่ล่ะกินแซ่บสีก
ตัวใหญ่ติ
อืม คันแม่นผมเป็นคนกรุงเทพนี่ผมใส่จั่งซี้เลยนี่ไปตำอยู่กรุงเทพอีหลีบ่ฝอย
ใส่เป็นโตติ
แม่นบ่มีผู้ใดใส่น่ะ
สับ สับครึ่ง สับ
ใส่เทื่อละโตเลยครก
บ้านนี้คนอีสานเราไปซื้อกินติ
แม่นครับ
เขาเจ้าเอาไปสี
มันมันบ่มีจั่งซี้ บ่มีหนอนเลยนี่ มีแต่น่องมัน นี่เราแยกออก
เด้ปีนี้เดะนี่
นี่ปีนี้
อืม
ไปไปสิพาไปเบิ่งอึ่งลูกพี่ต้นเลาถ่ายรูปมาให้เบิ่งลืมเปิดเบิ่งเลา อยู่ไสอึ่งน่ะ ไสอึ่งนี่วะ ในถังนี่วะ อยู่กับหมากข้อยนึกว่าเจ้าไปขึ้นรถ
ว่าไปไต้อึ่ง
รถเก๋งไปนำเขาเมื่อคืนนี่
เองยังขี่มอไซค์
บ่ เฮ้ย หลายแท้เนี่ย
ห้าโลหกโล
จักโลนี่
รวมห้าโล ไอ้ไปแบ่งให้ตุ๊กปล่อยอยู่หน้าดิ
โอ้ เครื่องไหองค์แดงก็ว่าได้โอ้ไหมังกร ขายแล้วบ่นี่
ว่าโลละสองร้อยสนใจมาเลยคนอื่นขายสองร้อยห้าสิบ
เอาไปต้มสู่กินเด้อ
เออมึงอยากเลย
<laughs>
ต้มนี่เดี๋ยวไปหาก่อน
เออไปกินอยู่อึ่งแต่ว่า
เดี๋ยวจังไรมึงอยากมึงอยากหมดเลย
จานเซียนไปเอาแล้วนี่
ไอ้สิเพียไฟไอ้สิเพียไฟไปหมดแล้ว
บ่ โอ้
สิเบิ่งงานตาความมัน
สี่ เออ
ไอ้ โอ้ยอึงงู
อึ่งงู
จับใส่ถุงแล้วมัดปากไว้บัดตัวเมียมันนี่ไต่ขึ้นมาหากัน
แม่นบ่
เอออยู่ข้างถนนน่ะ
จับใส่ถุงแล้วมัดปากไว้
เออตัวผู้มันห้อง
แล้วก็วางไว้หั่น
ปิดไฟบ่แม่มันสิไต่ลอยน้ำ
อ้อ อ้อสูตรนั้นเลยบ่เจ้าว่า
โอ้ยนั่นล่ะสูตรเสี้ยนเนาะ
นี่เขาถ่ายคลิปบ่ล่ะเออแม่นอีหลีบ่ล่ะพี่
โอ้ยดีตัว
อืมผู้บ่าวครู หากินหมานแท้ เออเดี๋ยวสิบอกยายตุนต้มให้ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ข้อยสิมาจับ ไปรีไปยัง มาเบิ่งอึ่งแหน่
โอ้ยเบิ่งมันเฮ็ดหยัง
สิบแปดกิโลพุ่นน่ะ
สบายตัวอื้อคือบ่ไปไต้ อ้วนบ่อยู่ยังวะ
บ่อื้อบ่อ้วนอยู่ก็สิได้เนาะผมบ่
อ้วนอยู่มันเซ็ตโลด
ผม
ถ้าเจ้าได้ว่าซั่น
ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ โอเคครับ
เฮ็ดแต่อึ่งเผาคือบ่ฮ้องวะ
บ่แม่นอึ่งย่างแม่นบ่
บ่อึ่งเผาดินี่
อึ่งเผาคักๆล่ะติ
อือหำอึ่งเผาคักๆนี่นี่แซ่บแท้ดินี่อึ่งเผา
เนี่ยเห็นบ่
อึ่งเผา
ไม่บางไว้ซะ
สีคือบ่ไปขายสี
โอ๊ย บ่ <laughs> ก็นี่แล้วเข้าไปแล้ว
มันไปไสล่ะ พุ่นพุ่นอึ่งเผานี่แซ่บแต่ว่า
เออเดี๋ยวไปต้มแล้วปะรีบไปกินข้าวแล้วนี่
โอ้ยพอดีบ่ทันอยาก
เออต้มตอนนี้จะไปกินน้ำเขาข่อยเด้อ ตูดเฮาตูด <laughs> โอ้ยกินก็บ่หลายดอกปะรีผม
ว่ามึงอยากไล่
แซ่บ
บ่นั่น
เดี๋ยว
ว่า
สองตัวผมก็รู้แล้ว
มึงอยากไล่สดถึงผ้าไป
เออข่อยย้านฟ้า
นี่นี่ ว่านี่นี่ดอนนี่ห้องอ้างอ้างอยู่นี่หน้าผู้พุทธนี่
ยามฝนเหลียวภาพข่อยบ่มักที่มาถ่ายโทรศัพท์
น้ำมันทันได้
ว่า
น้ำมัน
เลย
น้ำมันบก
บ่ทันได้เบิด
ข่อยย้านนะ
อันไฟ
เออนี่อึ่งเผาตัวนี้
ซอยบ้านน้องพุทธพวกว่าอยู่
เพราะมันเจ้า อยู่กลาง
เอาไปขายเถอะแม่
ทุ่งยังรับโทรศัพท์เสยอยู่ข่อยยอมฝนตกๆไปเบิ่ง
มันก็ได้ว่าปกว่าใหญ่ ตายแล้วห้ามเลย
เนี่ย
เอาปลานี่แล่นขึ้นมามันมายืนดิ
โอ้
อืม
โอ้
ตายแล้ว
ขึ้นมา
ยตายแล้ว
บ่ลอยน้ำ
ปลาดุกไงก็ได้นี่เด้ท่อนี่เด้ตอนได้ขี่จักรยานไปครับ
ยายบางซื้อปลา
มาไปตึกปลา
โอ
ปลาต้อยมัน้กูหาไปไว้ที่
ยสะพอละหมานหน้าบ้านเราเลี้ยงหอยลูกพี่น่ะ
เปิดอะไรอยู่
หน้าบ้านเลี้ยงหอย
มีหอดกบเด้อโอ้มันคืออะไรเห็นว่ากบ
ไปยังเดี๋ยว ไปรอดได้ไปรอดอืม
หน้าปูขุด
โอ้ตัวไปพี่ตัวบ่ไปคุณ เอาตื้อว่าบักต้นก็บอกมาว่าสั่นไฟระเบิดพอดีมาแต่หน้ามึงนึง
ไปอยู่น้ำมันบ่หลาย
มันบ่หลายมันบ่อยู่ในน้ำหำเอออึ้งแหง
บ่มีแหง เขาได้หลายบ่
ไฟระเบิดอะไรประมาณนั้นสองโลกกว่าเหลือสั่นขึ้นหอดกับคนก็บักต้นมาสั่นว่าซั่น
บ่ ว่าสิออกไปแล้วนี่ไปหาตุ๊กไฟเอาเรื่องไปเล่ามันบ่มีน้ำนี่เหรอว่าซั่น ก็เลยว่าสิไปหาเอาซื้อมาแล้วว่า
อืมลูกมันเป็นแต่เสียที่สุดใครเราทงมาดูสิพอดีจิน
นี่ ไปต้มไหม ถุงอยู่ไสบ่
สิซื้อน้ำเร็วๆพอได้เงินใส่เร็วๆบ่เอาหลายดอกผู้เดียวนึง
ซื้อซื้อซื้อ
ซื้อตัวทงมาหาทงมาใครมื้อนั้นแพงปลีแพงซื้อมาแต่
ผมสิกิน ผมสิกินกับลาบหายลาบเป็ดดอกผม
หึ
<laughs>
พอดีมักตัวนี้สิ อุ้ยเขามาขายบ่แม่นตัวเป็นอึ่งอันนี้เฮา
เออ
นี่อึ่งเผาเพิ่นว่าอึ่งเผานี่เห็นบ่
คนว่าสิเหยียบกัน
อือ